สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Chocolate Session นะคะ เป็นตอนใหม่เนาะเป็นซีซั่นใหม่ที่เราจะมา X กันระหว่างเพจสมาคมนิยมหนังหวาน และเพจ GENDERATION ค่ะ เพจที่เราจะเอา Diversity Pop Culture มาสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับทีมนักแสดง MONDO สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ พี่มะเดี่ยวนะครับ ชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ MONDO ครับผม
สวัสดีครับผมมีนพีรวิทย์ครับ ก็ใน MONDO เล่นเป็นหวังครับ
สวัสดีค่ะ พลอยพลอยไพลินค่ะ รับบทเป็นยี่หวาค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง สิ่งที่เราจะทำในการสัมภาษณ์นี้ก่อนเลยก็คือให้เขาทำอะไรที่เราเตรียมมาไปเลยโดยไม่อธิบาย
อืม
สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือมันจะเป็นกระบวนการเนาะที่เราอะทำอยู่แล้ว อันนี้เป็นหนึ่งในเวิร์กช็อปที่เราจะทำกันอ่าวิธีการก็คือเราจะพูดคำว่าเวลาต่ายรักใครต่ายจะภายในสามวิคิดอะไรพอปขึ้นมาในหัวตอบเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดมากมีกระดิ่งด้วยกระดิ่งกดอยู่ไกลๆสันนี้ทำแบบนี้ก็คือว่าวนไปทั้งสามท่านก็อย่าให้เกินแบบสามวินาทีเนาะประมาณสี่รอบก็คือวนวน
ฮะ
วนไปเรื่อยใช่
วน สี่รอบให้ได้สี่รอบนะ เวลาเรารักใครเราจะอ่า
ยากมาก
ขอโทษด้วย Dark Chocolate Session เราทำแบบนี้
ๆ โอเคโอเค
โอเค
เราจะเริ่มต้นจากพี่มะเดี่ยวเพราะว่าพี่มะเดี่ยวน่าจะคิดออกมากที่สุดหนึ่งสองสาม
เวลารักใครพี่พาเขาไปดูหนัง
เวลามีนรักใครมีนจะทักแชทไปหาเขาเออ
อ่ะ
เวลาเรารักใครเราจะบอกรักเขา
เวลาเรารักใครเราจะปลูกต้นไม้ให้เขา
อ่า
นี่ เวลามีนรักใครมีนจะชวนเขาไปเที่ยว
เอ้ยกำลังจะตอบเลย
อ่า อ่าต่อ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 
เวลาเรารักใครเราอยากจะไปเที่ยวกับเขา
เวลาเรารักใครเราไปไหว้บรรพบุรุษเขา
ไปไหว้ไปพระลูกค้าอ่ะต่อ
เวลาเรารักใครเราจะซื้อของให้เขา
เอ้ยอ่ะต่อ
เวลาเรารักใครเราจะคิดถึงเขา ส่งข้อความคิดถึงใช่
ส่งข้อความหาเขาอ่ะพี่ไม่เดี๋ยวอีกรอบนึง
เวลาเรารักใครเราจะหอมแก้มเขาเอ
เอ อ
อ
เวลาเรารักใครเราจะจำได้ว่าเขาเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อ่ะต่อค่ะน้องพลอย
เวลาเรารักใครเราจะรู้สึกเหงาเมื่อไม่มีเขา
บอกเขาว่าเราคิดถึงอ่าโอเคสิ่งที่เราเห็นอยู่นะคะเขาเรียกว่าภาษารัก
ทักทักไปบอกใช่
อ๋อ
มีคนเคยเรียนรู้เรื่องภาษารักมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะเป็น Five Language of Love นะคะเป็นทฤษฎีของดร Gary Chapman เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นสาระ
อืมสาระ
<laughs> เป็นกระบวนการจริงๆเป็นทีมกระบวนการอ่าภาษารักเนี่ยมัน
เป็นสาระเลย ค่ะ
save ชีวิตคนมานักต่อนักแล้วมันเป็นสาเหตุที่คนชอบบอกว่าเอ้ยทำไมคนที่รักกันถึงไปกันไม่รอดโอ้ภาษารักอุ้ยทุกคนทุกคนหือได้แบบว่า
อื ม
เรื่องจริง
โอ้
ถึงว่าเนาะ
อ๋อถือ
<laughs> น้ำตา
อ่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันทั้งในส่วนตัวของทั้งสามท่านและในเรื่องของตัวละครด้วยตอนนี้นะคะสิ่งที่หลายๆท่านขึ้นมาปุ๊บเมื่อกี้บอกว่าเอ๋เวลารักใครเราจะเท็กซ์หาเขาถือเป็นภาษาพูดหรือเป็น word นะคนที่พูดบอกรักได้ง่ายๆอ่ะเหมือนเวลาที่แบบว่าเฮ้ยฉันรักเธอนะแต่บางคนน่ะไม่เชื่อภาษาพูดเนาะพูดไปเหอะเชื่อที่การกระทำคุณภาษารักไม่ตรงกัน อืมภาษาพูดอันแรกนะคะมีอะไรบ้างบนนั้นเมื่อกี้
จีบทักแชทบอกรักแล้วก็ทักไปบอกคิดถึง
อ่าพิมพ์ไปบอกว่าคิดถึงเนาะคิดถึงจังเลยอยากเจออันที่สองคือหอมแก้มอ่าพี่มาบอกว่าหอมแก้มกอดแขนตอนเดินเดินจูงมือพวกนี้เป็นภาษาสัมผัสนะคะถ้าเกิดว่ามีคนที่ไม่ใช่ภาษาสัมผัสแล้วแบบมาจับมือแล้วก็เราสะบัดมือนั่นไม่ใช่แค่สะบัดมือแต่นั่นคือการปฏิเสธความรักโอ้ ต่อไปนะคะภาษาของขวัญเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
ปลูกต้นไม้ให้แล้วก็ซื้อของให้
อ่าอะไรอย่างเงี้ยพี่มาเป็นของขวัญใช่ไหมพี่มาเปย์ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่แค่นี้ใช่ไหม
อะไรอย่างนั้น
อ่า
ปลูกบอนไซให้ต้นละล้านกว่าเอง
ปลูกบอนไซให้ก็ ภาษาของขวัญเนี่ยมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือคนที่ให้ของขวัญที่เป็นภาษาของขวัญเนี่ยเขาจะไม่สนใจหรอกว่าเราอยากได้ไหม
อ่ะ
จะคือเวลาที่ไปตามสถานที่ต่างๆเราเห็นแล้วนึกถึง
อืม
หรือไม่รู้หรอกว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะเอามาให้เนาะอ่ะต่อไปภาษาบริการเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
อืม
จำรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเขา
อันนี้จริงๆมัน not, not exactly บริการอ่ะแต่ปกติแล้วจำรายละเอียดแล้วทำยังไงต่อก็คือถ้าเกิดว่าจำรายละเอียดแล้วทำตามใจเขาเนี่ยภาษาบริการ
อ่าตามใจเขาตามใจเขา
อ่า
แต่แต่เทียบบทของขวัญกับบริการแล้วกันพี่มะสมมุติว่าต่ายนะไปเดินผ่านร้านร้านหนึ่งแล้วต่ายเห็นเห็นนาฬิกาแล้วต่ายนึกถึงพี่มะแล้วต่ายซื้อมาให้แต่อาจจะเป็นของขวัญแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อ่ะเขาเรียกของขวัญ
พี่มะเปรยขึ้นมาว่าอยากได้นาฬิกาอันนั้นจังเลยมันสวยแต่ได้ยินแล้วแต่ไปซื้อมาให้อันนั้นคือ service คนมักจะเข้าใจผิดกับในบ้านด้วยนะคะไม่ใช่แต่กับแฟนนะเวลาบางทีบางคนเนี่ยแม่เนี่ยนะคะบริการเราเราคิดว่าเป็นหน้าที่จริงๆไม่ใช่เป็นภาษาความรักนะคะ
อ๋อโอเค
เออเขาจริงๆเขาไม่ต้องบริการเราก็ได้ใช่ไหมเราโตแล้วเราไม่ต้องเขาไม่ต้องหาข้าวให้เรากินเนาะแต่เขายังทำนะเพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เป็นภาษาบริการภาษาสุดท้ายคือภาษา
อืม
quality time ดูเหมือนวงนี้จะมี quality time เยอะนะมีอะไรบ้างคะ
ไปดูหนัง
ดูหนังไป
ไปดูหนัง
หนังไปเที่ยวชวนไป
เที่ยว
พาไปเที่ยว
เที่ยว
ไปไหว้บรรพบุรุษไปห่วง
ไปไหว้บรรพบุรุษ จะขอถามหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเห็นภาษาห้าอย่างนี้แล้วนะมีพูดมีสัมผัสมีของขวัญมีบริการมี quality time ที่เป็นใช้เวลาร่วมกันสิ่งที่เราอยากจะขอให้ทุกคนทำก็คือทำสิ่งนี้
เล็กเราเตรียมมาให้เป็นตัวอย่าง
มันเล็กนะคะ อ่าเราเอากระดานมานะ
อ่าโอเค
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำสิ่งที่เรียกว่าพิซซ่าภาษารักนะคะเราบอกว่าเราเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นภาษาอะไรในสัดส่วนเท่าไหร่แบ่งเลยคือเราเราจะคิดว่าเรามีกี่ภาษาก็ได้นะ
อยากเสือกเรื่องมีนบ้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคผมเสร็จแล้วครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วอ่างั้นเริ่มต้นที่พี่มาเดียวอธิบายหน่อยค่ะว่าเป็นอะไรกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
สัมผัสสี่สิบกับเวลาสี่สิบเลยก็เหมือนแบบเอาวันหยุดก็จะชอบอยู่ด้วยกันนอนกอดกัน
อืม
ไม่ไปไหนหรือไปไหนก็จริงๆก็ไม่ได้อะไรมากมายก็แบบว่าก็นวเนียนวเนียกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วหนึ่งดังนั้นแบบว่าถ้าเกิดมีเวลาด้วยกันก็ดีการที่เราให้เวลากับใครนั่นคือนี่เราคือให้สุดๆแล้วนะ
อืม
เออเพราะเวลาเรามีค่ามาก
อืม
หนึ่งวินาทีหนึ่งนาทีเราเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
อืม
เออเราจะถือว่าแบบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
quality time
quality time สำคัญมากแล้วก็ถ้าอยู่ด้วยกันต้องได้สัมผัสเนาะถ้าไม่ได้เนี่ยอยู่ทำไมอะไร
พี่มาร์คเคยเจอคนที่เขาไม่ชอบสัมผัสไหมไม่ให้แตะตัวเนี่ยเคยไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่ถ้าถ้าเจอแล้วแบบนั่นแหละก็ไม่ไม่ไปต่อละ
ไม่ไปต่ออ่า
เออจะมาสะบัดสะบิ้งอะไรมันมันเล่นตัวบ้าเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าภาษารักมันทำงานแบบนี้นะอ่าแบบนั้นเลย
ใช่แค่นี้เลยแล้วแบบอายุประมาณนี้แล้วต้องเข้าประเด็นเร็วเออเราจะไม่ใช่แบบว่าจะค่อยๆมาตะล่อมแล้วแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่ได้เราบอกไม่กูไม่มีเวลาพูดสักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยพูดจริงๆไม่ใช่คนพูดมากด้วยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบคนพูดมากแต่แต่ชอบในในเวลาที่มีคนพูดเรื่องที่ที่มันน่าฟังถ้าถ้าพูดไปเรื่อยอาจจะไม่ชอบส่วนบริการของขวัญนี่อย่างละห้าละกันคือเราทำให้เขาได้เราก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะให้อะไรอ่ะสมมติไปเที่ยวก็ทำเป็นปกติไม่ได้ไม่ได้เรื่องพิเศษอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าลองไปให้เวลากับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเรื่องพิเศษของเราแล้วนะอ่ะอย่างเงี้ยเราไม่เป็นคนไม่มีเวลาใช่ป่ะสมมติว่าเราแฟนเราอยู่บ้านแล้วก็ซื้อของส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ก็ทำได้เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยโทรไปคุยโทรไปเมาได้
แต่ความสัมพันธ์เป็นภาษาที่พัฒนาขึ้นมาภาษารักพัฒนาได้นะคะ หลักๆ สี่สิบ สี่สิบ เลยนะ เป็น quality time กับ touching เนาะโอเค ขอบคุณมากมาที่น้องมีนอธิบายหน่อยว่ามีอะไรเป็นกี่
ครับ ของผมก็คล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะอันนี้ลงมาหน่อย สัมผัสกับใช้เวลาอย่างละสามสิบ
อื
เออรู้สึกว่ารู้สึกว่า
มอยู่ด้วยกันต้องได้ทัช
นิดนึง เรารู้สึกว่าการสัมผัสเนี่ยมันช่วยให้เราแบบรู้จักเข้าใจกันแล้วกัน แล้วก็แบบ
มาคอนเน็กเนาะเออเออใช่
มัน connect กันมัน connect กันใช่ ส่วนใช้เวลามันทำให้เราแบบเติบโตไปด้วยกันได้เรียนรู้กันได้เจอช่วงเวลาที่แบบดีไม่ดีว่าเรารับได้ชอบอยากจะใช้เวลาร่วมกับเขาอะไรเงี้ยฮะที่น้อยลงมาอีกอันหนึ่งก็เป็นบริการรู้สึกว่าตัวเองแบบชอบบริการนิดนึงอยากจะแบบให้เขารู้สึกสบายรู้สึกรับไปส่งได้ถ้าเรามีเวลา แล้วก็จะไม่บริการเกินไปจนเขาแบบ
spoil อย่างเงี้ยเออ
spoil จะจะไม่อยาก spoil จะอยากให้เขาใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ ของขวัญกับพูดผมให้อย่างละสิบเปอร์เซ็นต์ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับถ้าพูดก็คือพูดด้วยเหตุผลคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
โอเค
ประมาณนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะที่แชร์ให้ฟังมาน้องพลอยของน้องพลอยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ยากเหมือนกันนะตอนแรกก็แบบอะไรมากอะไรน้อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามากสุดน่าจะเป็นพูด
อื
ใช่
มน้องบอกรักนะ
เพราะว่าตรงตรงข้ามหมดคือคือเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะแต่ว่ามักจะมีปัญหาเป็นคนพูดน้อยมากรู้สึกอะไรจะไม่พูดแต่พอหลังๆรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกอะไรอ่ะต้องพูดถ้ารู้สึกรักก็บอกรักให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราแค่รู้สึกขอบคุณก็พูดว่าขอบคุณไม่พอใจไม่ชอบอะไรก็แค่บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าพูดมันคือการที่เราได้สื่อสารแล้วมันก็เคลียร์ที่สุดเราต้องพูดเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบบริการและของขวัญ
อืม อืม
<laughs> เพราะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยรักเขาหรือเปล่า
อ่า
แบบเอ้ยอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่
เรา confirm ด้วยการพูดเนาะโอเค
คือตอนแรกอะเราก็คิดในเรื่องของแฟนใช่ไหมคะแต่ว่าแบบจริงๆความรักก็คิดถึงที่บ้านก็เอ๊ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ที่บ้านด้วยนี่หนาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราพูดกับที่บ้านแล้วก็เหมือนเราก็แบบไม่ได้ให้ของเขาเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของสัมผัสรองลงมาจากพูดแล้วกันเป็นคนที่ชอบติดการจับมือชอบจับมือตลอดอะไรอย่างเงี้ยส่วนคน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่แต่ว่าส่วนคุณพ่อคุณแม่คือที่บ้านจะติดเรื่องหอมแก้มกอดกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
แล้วมนุษย์ติด skinship อ๋อโอเค
ใช่ คือมันจะไม่ใช่เรื่องเขินอายหรือการบอกรักพ่อแม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้เวลาร่วมกันอันเนี้ยถ้าในกรณีของแฟนอะไรเงี้ยจะชอบแบบถ้าเป็นแฟนต้องไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ อ่าเขาเขาแบบ
ต้องไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าไม่ชอบเที่ยวคือไม่ใช่ละ
ขอเล่นอีกหนึ่งรอบเป็นแล้วเราอยากได้อะไรเวลาใครรักเราเราอยากให้เขาจุดจุดจุดสี่รอบเหมือนเดิมภายในสามวิเริ่มต้นเริ่มค่ะ
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขาดูแลเรา ช่วยถือของเปิดขวดน้ำ
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขาฟังที่เราพูดอ่ะก็ได้
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขากอดเรา
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขาไปเที่ยวกับเรา
โอเค
เวลาใครรักเราอยากให้เขากินข้าวกับเรา
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขาไปกินหม่าล่าบุฟเฟ่กับเรา <laughs> ทุกวัน
เวลาใครรักเราเราอยากให้เขาแสดงมุมอ่อนแอให้เราเห็น
อุ้ย
ไว้ใจเรา
อืมไว้ใจเรา
กล้าร้องไห้ให้เราเอง
อ่าอะไรประมาณนั้น
เออ เวลาใครรักเราอยากให้เขาเปย์เรา
<laughs> เวลาใครรักเราอยากให้เขาซื้อขนมให้เรา
อ่าโอเคประมาณนี้อย่างที่เห็นนะคะว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยไปกองอยู่ที่ของขวัญกับ quality time เนาะซึ่งก็แปลว่ามันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราเป็นภาษาของเรากับภาษาที่เราอยากได้อาจจะต่างกันลัดเวลาอย่างรวดเร็วนะคะไปทำวงของสิ่งที่ที่เราอยากได้
ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
เราอยากได้อะไร
ผมได้แล้วครับ
เราทำ งานสตาร์ทที่พลอยบ้างของพลอยเป็นยังไงบ้างเอ่ยสิ่งที่เราอยากได้จากคนที่เรารัก
โอเค อยากได้ที่สุดคือการบริการคือบริการประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเราอ่ะเป็นคนทำอะไรด้วยตัวเองตลอดไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าทำได้ แต่แค่มีคนทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราอ่ะเราจะรู้สึก
อ่า
appreciate มากๆ แบบว่าแค่เปิดขวดน้ำให้อ่ะแบบ oh my god ชีวิตฉันเจออย่างนี้ด้วยเหรออะไรแค่จริงๆมันจะแบบรู้สึกแบบชอบอะไรอย่างนี้เราใช้เวลาร่วมกันลองลงมาค่ะ คือเรารู้สึกว่าการไปเที่ยวด้วยกันมันทำให้เราเห็นอะไรหลายๆ
อืม
อย่างได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
อ่า
พูดพูดลองลงมาก็คือรู้สึกอะไรก็พูดใช่ค่ะ
เป็นอันดับสาม อืม
แล้วก็ส่วนของขวัญกับสัมผัสอะเราไม่ค่อยชอบคนแบบยุ่งย่ามอะไรกับเราเท่าไหร่คือถ้าเราอยากยุ่งเราไปยุ่งเองแต่ไม่ต้องมายุ่งกับเราอะไรประมาณ
ไม่มีภาษา อ๋อเขาไม่อยากได้
ของขวัญเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบดอกมงดอกไม้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรให้เลยใช่
อ่า
ของมีนก็ใช้เวลา สามสิบ เท่ากันกับอันแรกเพราะรู้สึกว่าถ้าเขาอยากมากกว่าเรา หรือว่าเขาอยากน้อยกว่าเรา มันก็จะไม่ค่อยสมดุลก็เลยก็เลยเอาเท่ากัน แล้วก็พูด สามสิบ ครับเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยพูด ก็อยากให้เขาพูด แล้วผมก็เป็นคนไม่ค่อยกล้าตัดสินใจแบบมองจากหน้าเขาแล้วก็เขางอนเปล่าวะเราไม่ชัวร์ไงเขาอยากได้อะไรเปล่าวะแบบพูดดีกว่าพูดดีกว่า จะ
เรา
อืม
ทำให้เราเข้าใจ
ไม่ใช่ภาษาพูดแต่เราอยากได้ภาษาพูด
ใช่สัมผัส ยี่สิบ ครับ ก็ต้องมีการสัมผัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ของขวัญ
อืม
สิบห้า
ไม่ต้องซื้ออะไรให้ก็ได้
ได้นิดหน่อยเพราะแบบบางเทศกาลก็ดีครับ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้ไม่แล้วก็ service ห้า ตอนแรกจะศูนย์แล้วแต่ว่าเอาห้าพอไม่ต้อง service ผมมาก แต่ว่าบางทีเหลือไว้เผื่อบางทีอาจจะต้องแบบใช้การช่วยเหลือกันบ้างอะไรนิดหน่อย
อ่า
อื เนี่ยพอฟังน้องๆแล้วแบบกูแก้ไปแก้มาเรื่อยๆเลยอะแบบว่าเออ
แก้ทำไมอ่ะ
แบบตอนแรกสัมผัสเว้ยแล้วพอพลอยบอกว่าเออไม่ชอบเป็นคนที่เออแอบใช่เพราะว่าบางทีเราชอบไปสัมผัสเขาแต่มันมีโมบาง moment นะที่แบบพอพอจุ๊บจุ๊บจุ๊บบอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมีมีคล้ายๆกันนิสัยแมวมั้งเออนึกออกป่ะเราเราเป็นแมวอ่ะเราเราจะรู้สึกแบบว่าเวลาเราอยากจะนัวเนียเราจะเข้าไปเองแต่ถ้าเกิดนั่งอยู่ทำงานแล้วมาแบบเต้งอะไรอย่างเงี้ยแบบว้ายอะไรอย่างเงี้ยก็มีเออต่อมาก็เวลาเหมือนเดิมสองอันเนี้ยจริงๆสัดส่วนเท่าเดิมแต่ว่าอาจจะต้องการการที่คนอื่นมาทำให้เราเนี่ยน้อยลงหน่อยเพราะเวลาก็ก็เคยมีบ้างที่แบบว่าเราจะเป็นคนให้เวลาเองแต่ถ้าเกิดเอาเวลาตามรันของเขานะไม่รอดเพราะว่าเราเป็นคนเวลามีน้อยเออดังนั้นแบบว่าถ้าเกิดเขาไม่มีให้เรายังไม่เป็นไรต้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเป็นคนเข้าไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น
สรุปของพี่มาสองอันแรกคือ
ก็ยังเป็นสัมผัสกับเวลาอยู่แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากๆเลยคือพูดชอบฟังนะชอบให้พูดอะไรมาเรื่อยๆพูดพูดมานั่งฟังไปอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับแม่วันนี้ยี่สิบห้าเลยป่ะเออยี่สิบห้าเลยแหละแม่จะชอบพูดเราจะชอบฟังเราจะไม่ชอบพูดเพราะนางจะถามอะไรก็ไม่รู้แบบจุบจิบจุบจิบที่ขี้เกียจตอบเออซึ่งก็จะฟังแกพูดไปพูดไปแล้วก็แบบมันจะได้ inspiration เรื่องราวต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แม่พูดบริการกับของขวัญอย่างเงี้ยบริการนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองจะชอบแบบ self-service มากกว่าส่วนของขวัญมีให้กันหน่อยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมๆอ่ะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายจากใคร
ขอบคุณมากที่ทั้งสามท่านมาแชร์สิ่งนี้ให้เราฟังนะคะ ภาษารักอย่างที่บอกว่าตามทฤษฎีไม่ได้ apply กับทุกคนนะคะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ก็คือมันจะต้องมีแบบตรงกันอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยสักหนึ่งหรือสองภาษา ไม่งั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไม่รอด ข่าวดีคือภาษารักพัฒนาได้ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นภาษารัก อย่างเช่น เมื่อก่อนนี้บางคนบอกว่าไม่เห็นอยากได้ภาษาพูดเลย ไปเจอน้องพลอย ภาษาพูดครึ่งหนึ่งเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกรักบอกคิดถึงทุกวันเลย เป็นมีน
ครับ
ฟังแล้วก็แบบอะไร ไม่ตอบกลับ เพราะว่าก็บอกมาสิ ฉันก็ฟังเออฉันก็รู้สึกดีก็เออเออสักวันหนึ่งภาษารักที่โดนปฏิเสธบ่อยๆ ภาษานั้นจะหายไปค่ะ และถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถพัฒนาภาษาอื่นขึ้นมาแทนได้เนี่ย มันก็จะหายไปตลอดกาลนั่นก็เลยเป็นสาเหตุ เหมือนกันคนที่เขาเป็นภาษาของขวัญ แต่เคยมีพี่คนหนึ่งเป็นคนขี้จู้จี้กับของอ่ะ เวลาแบบแฟนซื้อของมาให้แล้วก็บอกว่าซื้อมาทำไมเนี่ยหน้าตาน่าเกลียดสีก็ม่วงไม่รู้จักมาถาม มันไม่ใช่แค่ของมันคือความรักอืมที่เขาไปเอามาให้พอถึงเวลาวันหลังเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ซื้ออีกเนาะเพราะว่าซื้อมาแล้วเขาโดนทำร้ายจิตใจ
จิตใจ
แล้วเขาไม่มีภาษาอื่นแล้ว มันเลยกลายเป็นวันหนึ่งเนี่ยมันก็หายไปหายไปหายไปนะคะ มันพัฒนาได้อย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าแฟนเราเป็นภาษาพูดเขาเขาอยากได้ภาษาพูดไหมนะอ๋อเขาก็น่าจะอยากได้เหมือนกัน เราลองตอบสักหน่อยเนาะอย่างเช่นแบบรักนะก็อาจจะบอกว่าอืมรักเหมือนกันอุ้ยพวกชอบภาษาพูดก็โอเคละต่อไปเข้าสู่ช่วงการขายของนะคะ เขียนวงกลมพิซซ่าภาษารักของตัวละครของเราในเรื่องนะคะ เข้าบทมาแล้ว เราต้องรู้จักตัวละครเป็นอย่างดีแน่เลย เป็นภาษารักของเขาอายี่หวา
นี่มา
หวังครับ
หวังแล้วก็
เดี๋ยวพี่เป็นดอมให้
เป็นดอม
เฮ้ยพ่วงกับตรวจการบ้านอยู่นะยี่หวา
เอ้ยไอ้จริงว่ะ
เราไปสตาร์ทที่ผู้กำกับก่อน
อ่ะสมมติพี่เป็นดอมแล้วกันในเรื่องอะนะพี่ว่าเขาต้องการเวลาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทั้งหมดที่มาวอลแวร์กับยี่หวาคือไปหาพ่อแม่หน่อยปะเนี่ยเออความต้องการเขาคือจะแต่งงานเลยนะนั่นแปลว่าเขาต้องการผูกพันกับกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเออดังนั้นแบบว่าเนี่ยคือเขาต้องการเวลาทั้งชีวิตของนางอะมาอยู่ด้วย
ดอมเป็นคนยังไง
ดอมเป็นคนแบบค่อนข้างอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นจริงๆขั้วตรงข้ามกับนางเลยนะเพราะว่านางอ่ะก็ทำ YouTube ทำเพจทำนั่นทำนี่ใช่ไหมล่ะชีวิตนางจะขึ้นอยู่กับตัวเลขแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ดอมบ้านเขาทำอีเวนต์จีนอ่ะนึกนึกออกป่ะแบบว่าทำกงเต็กทำงานแต่งนั่นนี่โน่นซึ่งเป็นงานของโลกเก่าหมดเลยบ้านเขาก็เป็นอย่างนั้นแล้วเขาต้องสืบทอดสิ่งนั้นแต่ว่าลูกชายคนโตของบ้านเนี่ยดันเป็น แอล จี บี ที โอ้เสียดายวันนี้พี่พีทไม่ได้มาด้วยคือด้วยความเป็น แอล จี บี ที เนี่ยก็ถูกปฏิเสธดอมเนี่ยก็เลยต้องได้รับ heritage อันนี้มาแต่ว่าแล้วก็ต้องทำตามก็คือการมีครอบครัวซึ่งก็ต้องการยี่หวาพอต้องการเวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาที่ใช้เราคิดว่าเขาก็คงอยากจะคุยกันซึ่งยี่หวาก็ไม่มีเวลาคุยถูกไหมในเรื่องนั้นก็ไปทำนั่นทำนี่ที่ทำได้ก็แค่โทรและยี่หวาไม่ได้คุยกับดอมบ่อยๆด้วยเออเพราะบางทีนางก็คิดเองเออเองไปงานเลี้ยงรุ่นเองโดยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นสัมผัสบริการของขวัญพี่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าๆกันคืออย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านางก็ไม่ได้ต้องการของอะไรจากยี่หวาสิ่งตอนเนี้ยที่ต้องการมากๆก็คือเวลาเท่านั้น
พี่มาบอกว่าดอมนะคะ ตัวละครหลักของเราอีกคนหนึ่งที่วันนี้ไม่ได้มาด้วยเนาะเขาน่าจะเป็นภาษา quality time เขาน่าจะอยากได้ทั้ง quality time และภาษาพูดจาก
ใช
จากแฟนของเขาอ่ะงั้นข้ามมาเลยดีกว่า
่ อืม
อ่าเราข้ามมาเลยเอาอุ้ย
งั้นยี่หวามีอะไรอ่ะ ยี่หวาเอ๊ะ แล้วยี่หวาล่ะยี่หวาเป็นคนยังไงเนี่ย
ยี่หวานเนี่ยจะเป็นคนที่บริการกับสัมผัสน่ะน่าจะประมาณ สามสิบ สามสิบ ก็คือให้เยอะมากๆเท่ากันเพราะว่าเป็นคนที่ต้องการความรักต้องการคนสนใจต้องการเป็นคนที่อยู่ในแบบทุกคนที่รักเราเยอะๆเพราะถ้าเขาต้อง
ในเรื่องกอดกันบ่อยนะดองกับยี่หวาเออาก็ให้กอดเปล่า
ใช่ใช่ ใช
อ่า
จริงๆพี่อยาก่โดนเกรซกอดพี่ก็เลยให้มันกอดพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้า
บริการ
<laughs> อ๋อ
ซีน
ซ้อมซ้อม
แต่ซ้อมแต่ซ้อมอ่ะเกรซ
ตอนซ้อม
อ่า
เออเกรซกอด
คือเขาเป็นคนที่มีเขาพูดได้ไหมอ่ะ
ได้พูดไปเลย
เขาคือเขาเป็นคนที่แบบว่า
ถ้าเดี๋ยว spoil เดี๋ยวกดปุ่มเอง
มีมีปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็อยากมีใครสักคนที่มาเติมเต็มในชีวิตเขามาดูแลเขามาอะไรแบบนี้แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่ต้องการอะไรกับแฟนไหมคือไม่
อ่า
อืมไม่ใช่
คือถ้า
quality time
ใช่คือถ้ามีงานก็คือเลือกงานก่อนเสมอโหยหาความสำเร็จมากกว่า
อ่า
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของพูดนี่คือกลางๆพูดบ้างไม่พูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
พูดเฉพาะในงานเออ
ไม่ใช่ว่าเป็นคน ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะส่วนเรื่องของขวัญก็ไม่ได้แบบต้องการของขวัญอะไรจากแฟนอะไรขนาดนั้น
อ่ะ ยี่หว่าเป็นคนให้ของขวัญไหม
ด้วยความที่ว่าเขาโฟกัสความสำเร็จเกินไปหมายถึงว่าเขาก็อยากโหยหางานมากกว่าเขาก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้
อืม อืม
คนมันใกล้กันเนาะใกล้กันมากใกล้
อืม
อืม
ชิดกันมากจนบางทีมันก็แบบให้ทำไม
ภาษารักมันเลือนภาษารักมันเลือนค่ะ
เออมันไม่รู้จะให้อะไรกันมันเห็นกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อันนี้ก็จะพอเห็นแล้วเนาะว่ามันมีคอนฟ lict ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่ตัวละครของคือเขาเป็นแฟนกันอะแต่อีกคนนึงโอ้อยากได้ quality time เป็นอันดับหนึ่งเลยส่วนอีกค่นนึงแบบกูไม่มีให้มึงเลยแม้แต่นิดเดียวอ่า
ใช ใช่ เรื่องมันก็เลยเกิด
มาที่คุณหวัง
เป็นชายที่แสนดีฮะ
เน่
ผู้เข้ามาปลอบประโลมจิตใจของหญิงสาวที่หลงทางอยู่ครับ
นี่
ไม่ได้มาเป็นทางเลือกครับ มาเป็นทางด่วน หวังเนี่ยผมคิดว่าเขา service สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเขาอยากบริการอยากให้อยาก
อืม
ทำให้ยี่หวาเป็นคนโด่งดังเป็นคนสำเร็จ อยากทำให้ฝันของยี่หวาสำเร็จ
อืม
อ่าช่วยทุกอย่างแล้วก็ใช้เวลายี่สิบห้าครับ ก็เอางานมาอ้าง แล้วก็ใช้เวลา
อ่า
อ่ะเฮ้ยไป
ไปดูไปดูนั่นนี่กับเราไหมเออ
นู่นกันดิไปนู่นนั่นนี่กับเราสิเพราะว่าเพราะงานไงเอ้ยเราไปบ้านนะ
โปรเจกต์เยอะ
ขอไปคุยเรื่องงานหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ
ของขวัญคิดว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ของขวัญก็คือความสำเร็จที่อยากมอบให้เขา
อืม
ต่างๆนานาที่เขาอยากได้อยากมอบเขาเป็นของขวัญมันคงแบบผสมผสมกับ service ที่อยากให้แหละ แล้วก็คิดว่าพูดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีมีพูดบ้าง มีอธิบายมีอะไรที่ที่ทำให้เขาเข้าใจ แต่ส่วนใหญ่จะพูดในฐานะแบบตรรกะทฤษฎีซะส่วนใหญ่
อืม อื ม
สัมผัสเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ออกแนวน้อยใจพ่วงกับด้วย เพราะว่าแบบไม่ค่อยในเรื่องไม่ค่อยได้สัมผัสกันเท่าไหร่
เขามีผัวแล้วคุณมาสัมผัส
ใช่ไง
เขามีแฟนมันยังทำไม่ได้คือประสาทสัมผัสมันต้อง
เขาดิเออ
แต่
นิดนึง
อืมได้แค่จับมุงเอ่อ
เออ
อาจจะอ่
อ่าปล่อยดีกว่า
เออเอ
า
อะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ฮะ
อ
อ่าหวังนี่เขาไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางเรื่องจริงนะเพราะเขามาเป็นสาย
หวัง ครับ
service นะแล้วเขา calculate แล้วว่าเขา
ใช่
อืม
ทำยังไงนะคะโอเค
ถูกต้อง
อืม
อธิบายแบบคร่าวๆที่เหลืออยากจะเห็นแบบกลมกล่อมแบบเต็ม steam นะคะก็ต้องรอไปดู MONDO นะคะวันที่สิบสิงหาคมนี้จะเข้าโรงแล้วคิดว่าคงมีมิติอื่นอีกมากแหละในเรื่องมีตัวละครเป็น แอล จี บี ที ด้วยมีเรื่องครอบครัว
ใช่ มีคุณแม่ มีมีหม่าม้า มีเรื่องสะใภ้จีน
มีอากง
อ่า
มีอากง มีเรื่องเมบอทสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่มันมีความรักได้ไหมเออ
มีเรื่อง เอไอ เอออย่าลืมไปดูเราแบบตั้งอกตั้งใจมากนะคะที่ที่จะมาคุยกับทีมนักแสดงเพื่อเอาไปเนี่ยแหละไปชวนทุกคนมาดูเนาะเดี๋ยวเราจะมีรอบพิเศษที่จะจัดกับเพจสมาคมนิยมหนังหวานแล้วก็ Genderation ด้วยนะคะเดี๋ยวเราร่วมกิจกรรมกันมารอบพิเศษแล้วก็ไปซื้อตั๋วดูได้อีกนะคะหรือถ้าเกิดว่ามาชิงตั๋วแล้วไม่ได้ก็ไปซื้อตั๋วดูได้อีกเช่นกันนะคะวันนี้ขอขอบคุณทีมนักแสดง MONDO มากๆนะคะพี่มะเดี่ยวน้องมีน้องพลอยนะคะโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสขอได้เจอได้พูดคุยกันใหม่เดี๋ยวจะเตรียม
ได้เลยครับ
ได้ครับ
เกมอื่นมานะคะ
โอเคดีมากเลย
สนุกสนานมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ